100อุ้ยประทัด21,600ฟาดซะหน่อยนะฟาดเจ้าของเว็บหน่อยอุ้ยอะไรอีกอะ17,200ล่ะครับไอ้เหี้ย
Bitch, I wanna party like Chris Farley.
ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนนะครับวันนี้ไอ้จอนก็มาโชว์ตึงในเว็บเบสฟิกอีกเช่นเคยก็ไม่ต้องสงสัยกันนะครับว่าทำไมไอ้จอนถึงเอาเงินแสนมาวันนี้ไอ้จอนจะซื้อฟีเจอร์หมุนฟรีให้น้องๆหนูๆดูกันนะครับ อ๋อเงินยังคาอยู่เลยครับพี่ๆน้องๆหนูๆเดี๋ยวเราซื้อฟีเจอร์ที่100เลยครับ อยู่ที่ 5,000 บาทลุยครับไม่สนโลก โอเคคือเดี๋ยวเราเนี่ยจะหมุนพนันแบบตามความเหมาะสมไม่ใช่ไอ้พวกที่บ้าแบบว่ายูทูบเบอร์ที่แม่ง cast สล็อตอื่นๆไอ้เหี้ยแม่งเอาสมด max สุดท้ายเจ๊งกันทุกคนนะครับดูกูนี่นะเป็นพวกที่แบบว่าไม่โลภมากเดี๋ยวลาภหายก็จะ มาดูดิ ไม่ตกหลุมว่ะเอาอีกรอบนึงสุดท้ายละถ้าได้ก็คือได้เลย โอเคพอดีกว่าเดี๋ยวลาภหาย โอเค คูณ10ไปแล้วขออีกคูณนึงขออีกคูณนึงพอเลย โอ้โหเกือบไม่รอดเกือบตกหลุมพอแล้วนะครับอ่ะเราไม่ใช่สายโลภเดี๋ยวลาภหายนะครับผมลุย มาดูซิว่ามันจะคืนทุนไหม720เปิดมาก็720แล้ว2240นะครับก็เกือบ เกือบ 10% ของทุนเราแล้วนะครับเนี่ยที่เราเสียไป โอ้โหมาอีก 1,400 ครับผมว่ายังไงก็คืนครับ 1,200 ครับเหลืออีก14รอบโอ้โห 1,900 กูว่าคืนทุนแล้วอะครับคืนทุนแล้วอะครับโอ้โหบวกกำไรอีก 1,000 ด้วยอะครับพี่ๆน้องๆหนูๆ ไอ้เหี้ยเหลืออีก14รอบ14รอบนี่คือแบบว่าต้องกำไรแล้วอะต้องกำไรแล้วอะขอให้ได้เยอะๆนะครับนะ14รอบมาดูว่าเราจะกำไรแค่ไหน 5,040 ไปลุย840อะครับพี่ๆน้องๆหนูๆมึงจะได้ทุกตาเลยอ๋อโอ้ย 1,200 ครับไม่สงสารเจ้าของเว็บหน่อยอ๋อ โอ้โห ได้เยอะเกิน540ไปอีกแล้วอะครับโอ้โหอีก 1,200 อะครับโอ้โหเจ้าของเว็บคือแบบว่าขาดทุน60อะครับอีก480อะครับไหลรัวจังวะ โอ้โห แค่ โคตรเยอะอะครับพี่ๆน้องๆหนูๆก็ถือว่ากำไรนะครับไม่เยอะมากแต่ก็ถือว่ากำไร อ๋อ ไอสัตว์อย่าบอกว่าแผ่ว มาดิ มาอีกดิ480อะครับพี่ๆน้องๆหนูๆอะดิ อย่าแผ่วขอร้องอีก8รอบมึงจะ กริบไม่ได้นะเงียบกริบไม่ได้นะ กูรู้สึกว่า มันได้แค่แบบพันกว่าๆเองอะเดี๋ยวนะไม่มาละ 7-8 พันอะ มาดิ10เนี่ย360อะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเศษเงินอีกแล้ว กูคูณ12นะเว้ยเพื่อนขอหน่อยไม่ได้อ๋อ โอ้โหเหมือนจะแผ่วจะจบแล้วใช่ไหม แบบนี้มันเหมือนจะจบแล้วใช่ไหม ใกล้จบแล้วสินะ โอ้โหรอบสุดท้ายก็ไม่ให้กู กำไร 8,000 กว่านะครับพี่ๆน้องๆหนูๆถามว่าเลิกได้ไหม เลิกได้นะครับทุกคนเลิกได้นะครับเพราะว่ากำไรเนี่ยได้มา 8,200 นะครับแต่เราเล่นงบ 100,000 นะ เราไม่ซื้อฟีเจอร์นะเราจะไม่ซื้อฟีเจอร์นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราได้ไปแล้วอะนะครับเราจะเล่นแบบหมุนธรรมดาแต่แบบเล่นงบเยอะที่สุดนะครับก็คืองบ400ครับพี่ๆน้องๆหนูๆก็คือเรามีกำไรมาเล่นแล้วอะครับ เล่นเลย ก็คือแบบขอทำใจอยู่นานก็ นะก็คือกูไม่รู้ว่ากูจะเล่นเลยดีไหมเพราะว่าบางทีแบบว่าเล่น400ไปยาวๆอาจจะเสียได้นะครับเห็นไหมโอ้โห โล่งโจ้งไอ้สัตว์โลเฮ้ย400อะครับ เราเล่นพนันไอ้คูณอันเดียวพอไอ้สัตว์กูรู้สึกว่าใจไม่ค่อยจะดีนะโอเคเทียบกันอย่างน้อยเราก็ได้คูณ10นะครับ400คูณ10ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับพี่ๆน้องๆหนูๆเนี่ย 1,500 ครับ 1,600 1,500 เยอะเลยวะ สายตามีปัญหา อีก800อุ้ยประธาน21,600โอเค โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยตอนแรกกูกะจะเลิกกันด้วยนะจริงๆแล้วกูกะจะเลิกด้วยนะบอกทุกคนแล้วนะว่าแบบว่าเลิกได้แต่คือแบบว่า เอาเงินแสนมามันไม่สมฐานะถ้ากูเลิกอะครับพี่ๆน้องๆหนูๆไอสัตว์เอามาฟาดซะหน่อยนะฟาดเจ้าของเว็บหน่อยอุ้ยอะไรอีกอะ 17,200อะครับไอ้เหี้ยอาแปะนอนออกมา ไออาแปะนอนมันออกมาครับ โอ้โห จะมีคนหมั่นไส้แบนกูอีกปะเนี่ย อย่างเช่นไอ YouTube เนี่ยไอ้สัตว์ชอบแบนกูด้วยความหมั่นไส้ส่วนตัวเหรอไอ้สัตว์ ฮะก็คือแบบดวงไอ้จอร์จมันมาครับ ไอ้เหี้ยของจริงว่ะ คูณ10ไปแล้วครับ อ๋อคูณอีก10อะครับ แบบว่า มันคูณ10ก็คือแบบว่าด้วย400มันได้เยอะอะครับ 24,000อะคูณอีก10ก็7,200อะ ไอ้เหี้ยคูณ10มันของจริงว่ะเหี้ย โอ้โห อันนี้มันได้เยอะว่ะ โอ้โหสัสไอ้เหี้ยเยอะกว่าไอ้ฟีเจอร์หมุนฟรีที่ซื้ออีกอะโอ้โหแม่งเราหากำไรจากหมุนฟรีอะครับซื้อฟีเจอร์อะครับแล้วเราก็มา ฟาดเจ้าของเว็บแบบเต็มๆอะครับพี่ๆน้องๆหนูๆ กูอย่างชอบเลยว่ะไอ้สัตว์ 31,200แย่แค่อย่าง กูว่าแผ่วแล้วอุ้ยยังไม่แผ่วอีก 1,600 โอ้ my god นึกว่าแผ่วนะครับแบบว่ารอบสองรอบสุดท้ายเนี่ยโอ้โห 81,200 คือแบบว่าเจ้าของเว็บร้องไห้งอแงครับ ก็คือไม่ต้องสืบนะครับว่าต้องเลิกไหมครับคือจะเล่นต่อก็ได้นะครับเดี๋ยวเจ้าของเว็บจะร้องไห้มากกว่าเดิมอะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จอด้วยนะครับไอ้จอเพิ่งโดนแบนช่องไปอะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ